คฤหาสน์ เอมมี่ มรกต รวยร้อยล้านยังต้องหนีออกจากบ้าน อดีตนางงามจากเวทีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส นักแสดงและยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง เอมมี่ มรกต แสงทวีป ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานเกือบ 20 ปี และยังมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างไม่ขาดสาย แต่ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาประกาศอำลาหน้าจอ ขอเล่นละครตะวันตกดินเป็นเรื่องสุดท้าย เพื่อไปทำหน้าที่ของคุณแม่ดูแลลูกชาย อย่างน้องสายน้ำ เพราะคุณแม่ยังแซ่บ เอมมี่บอกว่าอยากจะเห็นการเจริญเติบโตของลูกชายน้องสายน้ำทุกวินาที ซึ่งกว่าที่เอมมี่จะมีน้องสายน้ำ และชีวิตคู่ที่มีความสุขแบบสมบูรณ์กับสามีเจมส์จิรายุทธได้ เหมือนทุกวันนี้เธอก็ผ่านเรื่องราวมาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ Club Friday Show เอมมี่ มรกตได้เปิดเรื่องราวในชีวิต พร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่เป็นที่แรกแบบหมดเปลือกว่า กว่าชีวิตคู่จะลงเอยสมบูรณ์แบบในทุกวันนี้ ตัวเองก็เคยอาละวาดบ้านแตกมาแล้ว พร้อมเปิดความลับ อยู่บ้านมีงานสบายรายได้ดี บรรดาภรรยาทั้งหลายลองเอาไปใช้กับสามีที่บ้านดู ตั้งกฎถ้ากลับบ้านหลังเที่ยงคืนชั่วโมงละ 10,000 บาท และเล่าความฝันว่าอยากแต่งงานมีลูก แต่สามีไม่เคยมีความคิดว่าอยากมีลูก จำได้ว่าทะเลาะกันหนักมาก ถึงกับเชิดใส่สามีแล้วหนีออกจากบ้านไปเลย แต่วันที่น้องสายน้ำมาก็ร้องไห้ แถมมีเรื่องที่ทำให้ช็อกเพิ่มอีก พี่หนุ่มตอนที่มี่เจอเขา เขาค่อนข้างจะเป็นแบบเพนท์ไทม์นิ่งของมี่เลย แล้วเราก็เป็นเด็กน้อยที่ไปหลงรักผู้ชายคนนี้ ผู้ชายเจ้าชู้ ผู้หญิงเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่มื้อนึงที่ลุกออกไปจากร้านอาหารเลยค่ะ เราอาละวาดบ้านแตกเลย แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย แล้วคือทะเลาะกันบ่อยมาก เรื่องเที่ยวเป็นประเด็นหลัก แล้วก็มีกฎด้วยค่ะ ถ้ากลับบ้านหลังเที่ยงคืนชั่วโมงละหมื่น เขาไป enjoy กับเพื่อนแสมเรียน แล้วก็กลับมาตอนตี 4เราก็ได้ไป 40,000 แล้ว บทบาทของการเป็นคุณแม่เป็นความฝันทั้งชีวิตของเอมมี่ ตอนเด็กๆเราฝันว่าเราแต่งงานกับใครคนหนึ่ง ถ้ามีลูกอาจจะเป็นลูกผู้หญิงอะไรแบบนี้ค่ะ